สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก วันนี้เราอยู่กันที่ตำบลช้างตะลูดอำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาชมที่ดินแปลงสวย วิวเขาล้อมรอบ บรรยากาศดี อากาศดี วิวสวย ติดถนนลาดยางชนบทและติดคลองน้ำสาธารณะ ที่ดินแปลงนี้มีเนื้อที่ตามเอกสารทั้งหมด 59 ไร่ 2 งาน 31.9 ตารางวา เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดง นส4จ เป็นที่ดินแปลงใหญ่ มีทั้งหมด 2 โฉนดนะครับ โฉนดที่ 1 มีเนื้อที่ 25 ไร่ 3 งาน 81.6 ตารางวา ด้านหน้าติดถนนลาดยางชนบทเส้นนี้เลยนะครับ ถนนลาดยางชนบทเส้นนี้แยกมาจากถนนลาดยางเส้นหลักหมายเลข 2275 ประมาณ 2 กิโล อยู่ใกล้ชุมชนหมู่บ้านไม่เปลี่ยว ไฟฟ้าก็อยู่ด้านหน้าแปลงนะครับ ส่วนน้ำประปายังเข้าไม่ถึงประมาณไม่เกิน 200 เมตร ส่วนด้านหลังติดคลองน้ำสาธารณะตรงกลางระหว่างแปลงที่ 1 กับแปลงที่ 2 ส่วนแปลงที่ 2 มีเนื้อที่ตามเอกสาร 33 ไร่ 2 งาน 50.3 ตารางวา ติดคลองน้ำสาธารณะตรงกลางระหว่างแปลงที่ 1 กับแปลงที่ 2 และติดคลองน้ำสาธารณะอยู่ทางด้านหลังท้ายแปลงที่ดิน ที่ดินแปลงนี้ติดคลองน้ำสาธารณะทั้งสองโฉนด ติดคลองน้ำสองคลองเลยนะครับ เป็นที่ดินแปลงใหญ่นะครับ วันนี้ท่านเจ้าของที่ดินท่านได้มาจัดสรรแบ่งแปลง แบ่งล็อกเป็นล็อกเล็กๆ เผื่อท่านผู้ชมสนใจอยากจะได้ที่ดินแปลงเล็กๆ อยู่ที่ตำบลช้างตะลูดอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ ไว้สำหรับสร้างบ้านพักอาศัยทำการเกษตรนะครับ วันนี้ท่านเจ้าของท่านได้มาแบ่งล็อกเป็นล็อกเล็กๆ เนื้อที่เริ่มตั้งแต่ 3 ไร่ขึ้นไปนะครับ 3 ไร่ 4 ไร่ 5 ไร่ 6 ไร่ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 160,000 บาทถึง 180,000 บาท ท่านใดที่สนใจสามารถที่จะติดต่อสอบถามและเข้าชมพื้นที่จริงได้ทุกวันนะครับ เราจะขึ้นแผนผังให้ท่านผู้ชมได้เห็นรูปแปลงที่ดินแต่ละแปลง ให้ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อตัดสินใจในการที่จะเข้ามาเป็นเจ้าของแปลงที่ดินแปลงนี้นะครับ ถ้าหากท่านผู้ชมท่านใดสนใจที่จะซื้อที่ดินแปลงนี้ทั้งหมดยกแปลง 59 ไร่ 2 งาน 31.9 ตารางวา หรือซื้อตามโฉนด ท่านเจ้าของที่ดินท่านได้ฝากมาบอกว่าราคาสามารถที่จะพูดคุยต่อรองกันได้ และท่านก็สามารถที่จะลดราคาให้ได้ด้วยนะครับ แผนผังรูปแปลงที่ดินตามนี้เลยนะครับ มีทั้งหมด 12 ล็อก ถนนโครงการเชื่อมตั้งแต่ด้านหน้าติดถนนลาดยางชนบทไปถึงด้านหลังท้ายแปลงเลยนะครับ ถนนโครงการกว้าง 6 เมตร ต่อไปถนนโครงการก็จะยกให้เป็นถนนสาธารณประโยชน์นะครับ เรามาเริ่มกันเลยตั้งแต่แปลงที่ 1 คือล็อก A มีเนื้อที่ทั้งหมด 5 ไร่ ด้านหน้าติดถนนลาดยางชนบทและติดถนนโครงการ แปลงที่ 2 คือแปลง B มีเนื้อที่ 5 ไร่ ด้านหน้าติดถนนลาดยางชนบทและติดถนนโครงการ แปลงที่ 3 คือแปลง C มีเนื้อที่ 6 ไร่ ด้านหน้าติดถนนลาดยางชนบทและติดคลองน้ำสาธารณะ แปลงที่ 4 คือแปลง D มีเนื้อที่ 5 ไร่ ติดถนนโครงการและติดคลองน้ำสาธารณะ แปลงที่ 5 คือแปลง E มีเนื้อที่ 4 ไร่ ติดถนนโครงการและติดคลองน้ำสาธารณะ แปลงที่ 6 คือแปลง F มีเนื้อที่ 5 ไร่ ติดคลองน้ำสาธารณะและติดถนนโครงการ แปลงที่ 7 คือแปลง S มีเนื้อที่ 5 ไร่ ติดถนนโครงการ แปลงที่ 8 คือแปลง J มีเนื้อที่ 5 ไร่ ติดถนนโครงการและติดคลองน้ำสาธารณะอยู่ท้ายแปลง แปลงที่ 9 คือแปลง G มีเนื้อที่ 5 ไร่ ติดถนนโครงการ แปลงที่ 10 คือแปลง I มีเนื้อที่ 5 ไร่ ติดถนนโครงการ แปลงที่ 11 คือแปลง K มีเนื้อที่ 5 ไร่ ติดถนนโครงการและติดคลองน้ำสาธารณะอยู่ทางด้านหลังท้ายแปลง และส่วนแปลงสุดท้ายคือแปลงที่ 12 คือแปลง L มีเนื้อที่ 3 ไร่ ติดถนนโครงการและติดคลองน้ำสาธารณะ ที่ดินแปลงนี้เป็นที่ดินแปลงสวยเลยนะครับ บรรยากาศดี อากาศดี วิวสวย มีภูเขาล้อมรอบ การเดินทางก็สะดวกสบายนะครับ อยู่ใกล้ชุมชนหมู่บ้าน ไฟฟ้าก็อยู่ด้านหน้าแปลง ติดถนนลาดยางชนบทนะครับ ส่วนน้ำประปาก็ยังเข้าไม่ถึงประมาณไม่เกิน 200 เมตร อยู่ไม่ไกลจากสนามบินเพชรบูรณ์นะครับ ประมาณ 8 กิโล อำเภอหล่มสัก 26 กิโล จังหวัดเพชรบูรณ์ 21 กิโล ส่วนสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ วัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ และเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามของอำเภอเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์ 45 กิโล สวนดอกไม้อีกหลายแห่งเลยนะครับ ตอนนี้ดอกไม้กำลังให้ดอกสวยงามเลยทีเดียว ส่วนจุดชมวิวทะเลหมอกหน้าอำเภอเขาค้อ 54 กิโลนะครับ การเดินทางสะดวกสบายมากเลยนะครับ ท่านใดที่สนใจติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0981473498 หรืออีกเบอร์นะครับ 0887902134 หรือช่องทางนะครับ Facebook Fanpage YouTube Line Instagram TikTok ทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามชมที่ดินกับเรา ทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ทางเราจะมีที่ดินแปลงใหม่ๆ มาลงเรื่อยๆ ให้ท่านได้ชมเป็นประจำนะครับ ขอบคุณครับ